สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะรอบนี้เราจะมาดูงานวินเทจกันทั้งหมด 10 รายการเลยนะคะสำหรับเครื่องประดับวินเทจนะคะไอรินต้องขอเกริ่นนิดนึงว่าเป็นเครื่องประดับนะคะที่ย้อนยุคไปราวๆ 20 ปีให้หลังหรือไม่เกิน 50 ปีนะคะจะแตกต่างกับเครื่องประดับที่เป็น antique นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะสับสนว่า antique กับวินเทจมันเหมือนกันหรือเปล่าจริงๆไม่เหมือนกันนะคะส่วนของเครื่องประดับที่เป็น antique นะคะหมายความว่าเป็นเครื่องประดับสะสมที่มีอายุอานามเนี่ยมากกว่า100 ปีเข้าไปแล้วสำหรับของที่มาในวันนี้เป็นงานวินเทจแท้ๆไม่ใช่งานเรโทรด้วยเดี๋ยวมาดูเรโทรคืออะไรเรโทรเนี่ยเป็นงานที่ทำเลียนแบบของเก่าแต่สำหรับตรงนี้นะคะเป็นงานวินเทจแท้ๆถามว่าไอรินทราบได้ยังไง 1. วัดจากคุณภาพของงานเป็นหลักเลยค่ะแล้วด้วยสิ่งที่นำมาประดับอยู่บนชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรก็ดีในส่วนของพลอยก็ดีเนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นตัวบอกกาลเวลาอย่างทั้งหมดตรงนี้พลอยที่ประดับอยู่นะคะในทั้งหมด10ชิ้นจะมีอยู่ชนิดเดียวก็คือเป็นทับทิมสยามซึ่งอย่างที่เรียนกันว่าทับทิมสยามไอรินจะพูดอยู่บ่อยๆว่ามันหมดไปแล้วไม่ใช่ว่าหมดเกลี้ยงทุกวันนี้หาได้อยู่แต่เป็นลักษณะพลอยหางแถวและเป็นลักษณะของพลอยแบบ milli size นะคะจะหาทับทิมสยามที่มีไซส์เกิน1กะรัตเนี่ยเป็นเรื่องยากถ้าพี่ๆหาข้อมูลกันอยู่ก็จะพอเข้าใจได้นะคะและในส่วนที่2สำหรับงานวินเทจในล็อตนี้ที่ไอรินแจ้งว่าเป็นของดีตรงส่วนที่ว่าเพชรที่นำมาประดับโดยมากทั้งงานวินเทจเนี่ยจะไม่ค่อยใช้เพชรที่เจียระไนแบบ Belgian cut นะคะที่มี56เหลี่ยมขึ้นไปเนี่ยจะไม่ถูกมาฝังอยู่ในเครื่องประดับเลยโดยมากแล้วจะเป็นงานแบบ rose cut หรือเหลี่ยมกุหลาบหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเพชรซีกซึ่งปัจจุบันถ้าเป็นงานเรโทรเขาจะใช้เพชรซีกมาประดับแทนเพราะ rose cut หายากทั้งหมดวันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่ามีชิ้นไหนอย่างไรบ้างและถ้าพี่ๆถูกใจชิ้นไหนนะคะก็ติดต่อตามช่องทางข้างล่างมาได้เลยเรามาเริ่มดูรายการแรกเลยนะคะมาเปิดกันที่แหวนก่อนนะคะซึ่งแหวนที่ได้มาในวันนี้นะคะวงแรกเลยเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปหัวใจหวานแหววมากๆนะคะพี่ๆดูกันชัดๆเนาะและดูงานของเขานะคะที่ไอรินบอกว่าใช้ rose cut เนี่ยเป็น rose cut ที่คุณภาพค่อนข้างสูงการเจียระไน เหลี่ยมคม ตัวเพชรก็จะออกสีที่เห็นค่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบติดชาติด brown นิดหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเป็นกลิ่นอายงานโบราณและที่สำคัญในงานพวกนี้จะเป็นงานที่ขึ้นมือล้วนๆนะคะไม่ใช้เครื่องจักรในการผลิตเลยเปอร์เซ็นต์ทองสำหรับชิ้นนี้มากถึง 78.13% และน้ำหนักทอง 3.39 กรัมค่ะเพชรที่ประดับอยู่มีด้วยกัน 13 เม็ดน้ำหนักเพชรไอรินตีกดๆไว้อยู่ที่59 สตางค์ค่ะดูด้านข้างแหวนนะคะว่าจะมีเป็นลักษณะ2ก้านแยกแบบนี้ตัวหัวใจก็น่ารักนะคะมีการม้วนปลายไว้หน่อยหนึ่งนะคะสัดส่วนหน้าแหวนจะอยู่ที่ 1.5 เซนค่ะความยาวนะคะและส่วนของความกว้างจะอยู่ที่ 1.3 เซนค่ะไซส์แหวนมากับไซส์ 52 ทางโรงงานเราบริการเพิ่มลดไซส์ให้ฟรีมากถึง 3 เบอร์นะคะเกินจากนี้โปรดชำระเพิ่มเบอร์ละ500 บาทค่ะราคาสำหรับชิ้นแรกส่งต่อที่ 28,599 บาทนะคะ สวยงามมากๆ ทีนี้เรามาดูกันถึงรายการที่ 2 นิดนึงค่ะ รายการที่ 2 ลักษณะแหวนยังเป็นลักษณะที่กำลังใช้งานนะคะ คล้ายๆกับวงแรกแตกต่างกันในส่วนของดีไซน์ วงนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากพวกแหวนมอญแน่ๆ เพราะว่าดูแล้วมันมีความโค้งความ slope ของชิ้นงานอยู่ค่ะไอรินให้ดูแบบนี้นะคะ top view จะมีลักษณะนี้เลย เห็นไหมคะ ความสวยงามของ rose cut เนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆสำหรับท่านใดที่กำลังสะสมงานพวกนี้อยู่นะคะไอรินการันตีว่าของเราแจ๋วกว่าจะหารวบรวมมาได้ทั้งหมด 10 ชิ้นเนี่ยไม่ได้ได้มาภายในครั้งเดียวรอบเดียวนะคะ รวบรวมมาหลายเดือนนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองมากถึง 76.69% ค่ะ น้ำหนักทอง 5.21 กรัม และเพชรที่ประดับอยู่ทั้งหมด 26 เม็ดตีกดๆไว้อยู่ที่1กะรัต50 สตางค์ค่ะ สัดส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งนะคะ ของแหวนวงนี้อยู่ที่ 1 เซนพอดีเลย และไซส์แหวนมากับไซส์ 54 ก้านแหวนเป็นลักษณะ 3 ก้านแยกนะคะ พี่ๆจะเห็นว่านี่คือความมีเสน่ห์ของชิ้นงานที่เป็นงานขึ้นมือค่ะ พวกฝีมือช่างทองไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เห็นไหมคะงานสวยมากๆเลยทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี 3 เบอร์นะคะ เกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 500 บาท ส่งต่อราคาคลาสสิกมากๆ ราคาเบาหวิวเลยนะคะ 27,999 บาทค่ะ ไอรินต้องขออนุญาตแจ้งนิดนึงว่างานพวกงานวินเทจพวกนี้นะคะ เห็นเพชร rose cut แบบนี้คือฝังยาก เนื่องจากว่าอย่างชิ้นงานตัวที่เพิ่งรีวิวไปเนี่ยไซส์เพชรไม่เท่ากัน แต่ต้องทำออกมาเล่าเรื่องให้มันอยู่ในวงเดียวกันแล้วออกมาสวยที่สุดงานขึ้นมือทุกชิ้นวินเทจไม่มีการใช้เครื่องจักรเลย โปรดสบายใจได้ว่าพี่จะได้ของที่มีชิ้นเดียวในประเทศไทยนะคะเรียกว่า 1 ชิ้นมี 1 แบบเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ต่อให้ทำมาแบบเดียวกัน อยากทำมาคล้ายๆกันสัดส่วน measurement หรือสเกลต่างๆ ไม่มีทางได้เหมือนกัน นี่คือเอกลักษณ์ของงานวินเทจที่เป็นของที่หลายๆ คนอยากได้หลายคนอยากจะสะสมนะคะทีนี้เรา swap มาดูต่างหูกันบ้างค่ะ ลักษณะงานเนี่ยเป็นงานที่เหมาะสมกับการใช้กับพวกชุดไทย ผ้าไทย เครื่องประดับเหล่านี้นะคะจะส่งเสริมให้ดูมีความขลัง ดูมีความอ่อนโยน แล้วก็รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยไว้ด้วยเวลาใส่ชุดสวยๆ แล้วใส่กับเครื่องประดับแบบนี้เหมือนกับว่ามันเข้ากับเทศกาลนะพี่ๆลองหาซื้อกันก็จะหาซื้อกันได้ยาก หากไปสั่งทำก็ยิ่งยากกันไปใหญ่เลย เพราะว่าเวลาสั่งทำเนี่ยจะใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนาน อย่างที่เรียนว่าเป็นงานฝีมือแท้ๆไม่ใช้เครื่องจักรก็ 1 ชิ้นเนี่ยใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องมี 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ฉะนั้นค่าแรงแพงมากค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 79.46%พี่ๆจะสังเกตว่าตั้งแต่รีวิวมาตั้งแต่ชิ้นแรกนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองสูงมากๆ น้ำหนักทอง 6.26 กรัมค่ะ เพชรประดับ 38 เม็ด น้ำหนักเพชรคร่าวๆอยู่ที่ 1 กะรัตค่ะ สัดส่วนความยาวตั้งแต่ช่วงหัวตรงนี้นะช่วงโค้งตัดตรงมาเป็นเส้นตรง 4.2 เซน ส่วนที่กว้างที่สุดของต่างหูคือ 1 เซนนะคะ สวยงามมากๆ พวกนี้ใช้ง่ายคือเกี่ยวปุ๊บก็ใช้ได้เลย มีความน่ารักนะคะ ลองดูที่หูนางแบบได้เลยนะคะ ราคาส่งต่อเพียงแค่ 28,599 บาทเท่านั้นสวยงามมีส่วนที่กลิ้งได้3เส้นด้วยนะคะ ทาบกับใบหูให้ดูเนี่ยค่ะความยาวอยู่ที่ 4.2 เซนก็ประมาณนี้ โอเคนะคะทีนี้เราจะไปต่อกันนะคะในส่วนของต่างหูคู่ถัดไปบ้างต่างหูได้มาค่อนข้างเยอะค่ะรอบนี้นะคะรายการที่4ก็จะมีความคล้ายกับรายการที่3นะคะแตกต่างกันตรงที่ว่าทรงนะคะทรงของต่างหูตัวตะกี้จะเป็นทรงกลมชิ้นนี้จะมากับข้าวหลามตัดเนาะเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 75.08% น้ำหนักทอง 7.45 กรัมค่ะเพชรประดับทั้งหมดมีด้วยกัน 38 เม็ดน้ำหนักเพชรคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 1 กะรัตความยาว 4.6 เซนและความกว้างอยู่ที่ 1.5 เซนค่ะชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ราคาดีมากๆนะคะส่งต่อเพียงแค่ 28,999 บาทค่ะต่อมานะคะเรามาดูรายการที่5กันบ้างรายการที่5ไอรินขอคั่นด้วยของที่มีลักษณะพิเศษมากๆชิ้นเดียวในนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้อาจจะแตกต่างจากชิ้นอื่นๆตรงที่ว่างานเป็นงานวินเทจก็จริงแต่ว่าใช้เพชรนะคะที่มีสีดำหรือออก dark brown เนี่ยมาประดับเป็น center และตัว body ของตัว setting เนี่ยเขาพยายามจำลองเป็นรูปดอกไม้เหมือนกับว่าดอกไม้บานกลีบดอกพับลงมาแล้วตรงกลางเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นช่วงกลางหรือเกสรของดอกไม้มีความงดงามมากและตัวเพชรถูกเจียระไนเป็นเหลี่ยมคล้ายๆเหลี่ยมกุหลาบนะคะ ตัดเหลี่ยมสวยมาก เห็นไหมคะชิ้นงานดูดีค่ะ นี่ค่ะงานโบราณแท้ๆเลย น่าสะสมในส่วนของแหวนวงนี้นะคะเม็ดยอดเป็นเพชรแท้ๆนะคะแล้วก็มีสีออกดำๆแบบนี้หรือสีเป็น dark brown เนี่ยไอรินส่งทำใบ cer ให้ฟรี1เล่มนะคะการันตีว่าสิ่งที่เห็นตรงนี้เป็นเพชรแท้เพชรธรรมชาตินะคะส่วนของเปอร์เซ็นต์ทองตรวจสอบได้ 75.14% น้ำหนักทอง 5.68 กรัมค่ะเพชรประดับทั้งหมดรวมเม็ดยอดเลยนะจะอยู่ที่31เม็ดและเม็ดยอดเราแกะชั่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำหนักมากถึง1กะรัต58สตางค์โดยรวมน้ำหนักเพชรอยู่ที่2กะรัต12 สตางค์ค่ะสัดส่วนของหน้าแหวนตั้งแต่ส่วนบนจดส่วนล่างนะคะวัดยาวตรงลงมามีระยะ 1.9 เซนและไซส์แหวนมากับไซส์ 53 ทำไซส์เพิ่มและลดฟรี 3 เบอร์ค่ะเกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 500 บาทนะคะส่งต่ออยู่ที่ราคา 69,999 บาทเท่านั้นตัวนี้เรียกว่าเป็นของเด็ดประจำรีวิวนี้เลยก็ว่าได้นะคะเราจะไม่ค่อยเจอเพชรนะคะสีดำที่เจียระไนออกมามีลักษณะกึ่ง cushion cut แล้วก็ตัดเหลี่ยมคล้ายๆกับ rose cut สวยงามมากๆค่ะ ใบรับรองพลอยก็มีครบที่สำคัญคือเม็ดนี้น้ำหนักมากถึง1กะรัตครึ่งนะคะโดยมากแล้วนะคะงานลักษณะเนี้ยจะขายสูงกว่าราคาที่หลุดจำนำน่าจะต้องมีประมาณเท่าตัวอย่างน้อยนะคะพี่ๆลองตรวจสอบได้เลยนะคะไอรินขอมาดูนะคะในส่วนของต่างหูที่เป็นพลอยคู่เดียวสำหรับรีวิวในคลิปนี้นะคะต่างหูคู่นี้ประดับด้วยทับทิมสยามและเป็นคู่ที่มีเปอร์เซ็นต์ทองสูงกว่า ทุกๆชิ้นเลยนะคะเพราะว่าเราตรวจสอบได้อยู่ที่ 80.36% ค่ะชิ้นงานน่ารักมากๆจริงๆนะคะลักษณะด้านหลังก็เป็นตะขอเกี่ยวเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้จะเป็นช่วงที่เขามัดเกี่ยวห่วงไว้มันจะดุ้งตุกติ๊กได้นะคะดุกดิกได้ทองหนัก 7.49 กรัมค่ะประดับด้วยเพชรทั้งหมด 12 เม็ดน้ำหนักเพชรตีกดๆไว้อยู่ที่ 30 ตังค์และในส่วนของทับทิมสยามมีด้วยกัน 12 เม็ดเฉลี่ยแล้วนะคะเม็ดหนึ่งไซส์ประมาณ 10 กว่าตังค์ไอรินตีไว้เป็น 1 กะรัตครึ่งละกันเนาะสัดส่วนความยาวของต่างหูค่ะ 3.5 เซนและส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 1.9 เซนส่งต่อราคาอยู่ที่ 28,999 บาทในราคานี้พร้อมใบรับรองพลอยให้ 1 เล่มนะคะการันตีว่าเป็นทับทิมสยามเผาเก่าจากทางโซนจันทบุรีทางตราดเนี่ยแหละนะคะและงานสวยมากทีเดียว เห็นไหมคะว่าความมีเสน่ห์ของงานที่เป็นงานวินเทจเราจะเห็นว่าความที่มันไม่สมมาตรกันเนี่ยแหละมันไม่มีอะไรที่มันเป็น pattern ที่มัน fix ตายตัวความ symmetry หรือความสมมาตรสเกลมันจะไม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยแหละค่ะมันทำให้ดูมีเสน่ห์มากกว่างานที่ขึ้นโดยพวกคอมพิวเตอร์ เห็นไหมคะ ตัวขอบทองก็มีการหมุดทองพวกนี้ต้องแบบว่าใช้ทองปั้นเป็นเม็ดๆแล้วมาเติมนะคะงานน่าสะสมจริงๆอะรายการนี้นะคะเป็นแหวนที่หน้าค่อนข้างใหญ่โดยมากแล้วเราจะตามหาแหวนลักษณะเนี้ยไม่ค่อยได้สำหรับงานวินเทจหรือแม้กระทั่งงานเรโทรก็แล้วแต่เรโทรอย่างที่เรียนในช่วงต้นแล้วว่าเป็นการนะคะทำเลียนแบบของเก่าเรโทรที่ทำมาปัจจุบันนี้จะทำนะคะไซส์ค่อนข้างจะเล็กคล้ายๆกับพวกแหวนมอนแหวนนพเก้าที่เป็นทรงพุ่มขึ้นไปจะไม่เจอแหวนใหญ่ขนาดนี้เลยต่อให้มีก็จะไม่ค่อยใช้เพชร rose cut เพราะ rose cut หายากส่วนใหญ่จะใช้กับเพชรซีกหรือว่ากาบเพชรอย่างเงี้ยค่ะมันจะใช้เพชรประมาณที่แบบแบนๆไม่มีการเจียระไนเลยสีน้ำตาลบ้างสีเทาบ้างสีชาบ้างมาประดับพี่ๆจะเห็นอยู่แหละแม้กระทั่งไปงานตามพวกงานแสดงสินค้าที่มีอยู่ในประเทศไทยหลายๆงานงานใหญ่ๆจะมีบางร้านที่เขาเป็น specific นะคะหรือ professional ในด้านที่ทำงานเรโทรโดยตรงเนี่ยจะเห็นว่างาน rose cut ยากต่อให้มีราคาเนี่ยมากกว่านี้เป็นเท่าๆเลยนะคะทีนี้มาดูรายการนี้กันบ้างค่ะสำหรับคนชอบของใหญ่แล้วตัวนี้ค่อนข้างที่จะหาชมได้น้อยด้วยนะคะเห็นไหมคะ งานสวยจัดเลยตรงที่ว่ามันทำเป็นทรง โค้งแบบนี้ slope ค่ะเวลาใส่แล้วเข้ากับหน้านิ้วดีเหลือเกินนะคะมีขั้นด้วยตัดกรอบด้วยการตีกรอบเป็นแท่งยาวแล้วฝังเพชรนะคะเห็นใช่ไหมคะบนล่างซ้ายและขวาจัดทรงได้ดีเม็ดกลางจะเป็นเม็ดใหญ่สุดล้อมลงมาอีกประมาณ3ชั้นมีล้อมชั้นในชั้นกลางและชั้นนอกสวยงามค่ะแม้กระทั่งระหว่างชั้นกลางและชั้นนอกก็ยังจะมีเส้นการเดินเส้นของทองที่หมุดเป็นเกลียวเชือกนะคะเห็นไหมคะงานละเอียดค่ะที่น่าสนใจที่ทำให้แหวนวงนี้ดูหวานขึ้นก็อยู่ในช่วงของตรงปลายเลยเห็นไหมคะตรงขอบเพชรด้านปลายเขาใช้การปั้นเม็ดทองมาหมุดตามปลาย ทำให้มันดูมีเสน่ห์มากขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่คือเสน่ห์ของงานวินเทจนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้อยู่ที่ 77.0% ค่ะ น้ำหนักทอง 11.29 กรัม เพชรประดับทั้งหมดที่เห็นตรงนี้เป็น rose cut 53 เม็ด น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ 1 กะรัต 80 สตางค์นะคะ ในส่วนของหน้าแหวน เราวัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งได้อยู่ที่ 2.7 เซน และวัดเส้นผ่าศูนย์กลางแนวขวาง 2.2 เซน คำว่าเส้นผ่าศูนย์กลางหมายความว่าไอรินไม่ได้วัด slope นะคะ ไอรินใช้ไม้บรรทัดทาบผ่านและหมุดเอาเลยว่ากว้างยาวเท่าไหร่ ไซส์แหวนนะคะ มากับไซส์ 53 ครึ่ง ทำไซส์เพิ่มลดให้ฟรี 3 เบอร์นะจ๊ะ เกินจาก 3 เบอร์ชำระเพิ่มเบอร์ละ 600 บาทค่ะ ส่งต่อราคาพิเศษเพียงแค่ 49,999 บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้ไอรินเชื่อเหลือเกินว่านะคะ ถ้าเป็นการผลิตใหม่ให้เป็นงานเรโทรที่ย้อนยุคแบบนี้ ต้นทุนก็เกินราคาที่ขายแล้วนะคะ รับประกันว่าในคลิปนี้ทุกชิ้นคุ้มหมดเลย อยู่ที่ว่าพี่ๆจะชอบแบบไหน ขอสลับมาเป็นของไฮไลท์สำคัญ ซึ่งชิ้นนี้นะคะเป็นจี้ที่มีขนาดใหญ่ และเป็นชิ้นเดียวที่หาได้ณเวลานี้นะคะ ลักษณะชิ้นงานเป็นงานขึ้นมือ มี chandelier ห้อยเป็นปลายพลอย งานวินเทจข้อดีของงานวินเทจที่น่าสนใจและเอกลักษณ์ของเขาก็คือว่าเทคนิคการฝัง อย่างที่2คือการใช้เส้น curve มาเดินเรื่องในเครื่องประดับทำให้มีความอ่อนช้อยมากขึ้น และตัวนี้ก็คือชิ้นที่เป็นชิ้นสำคัญในรีวิววันนี้นะคะ เพราะว่าตัวเรือนประดับด้วยทับทิมสยาม เป็นสยามเผาเก่าจากทางจันทบุรีหรือทางตราดของประเทศไทยนี่เองค่ะเรามาโฟกัสกันในกล้องชัดๆนะคะ ไอรินให้ดูด้านหลังนิดนึงว่าหูกระต่ายจะไม่ได้มีลักษณะงอกขึ้นมาบนตัวชิ้นงาน แต่ว่าจะปะอยู่ด้านหลัง เวลาใช้ก็จะได้ความที่ว่าลอดสร้อยเข้าไปด้านหลังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อย choker หรือเชือกก็ได้ หลายๆท่านในปัจจุบันนะคะ นิยมใช้งานวินเทจหรืองานเรโทรเอามาใส่เดินห้าง ใส่กับเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าที่ใช้ลำลองกับในชีวิตประจำวันเหมือนกับว่าคนใช้ผ้าไทยหรือผ้าทอมือเดินห้างอะค่ะ ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะ พี่ๆไม่จำเป็นต้องใช้กับผ้าไทยหรือว่าผ้าลูกไม้อย่างเดียว สามารถ แมทชิ่งกับชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ สวยงาม ลักษณะเส้น curve ลักษณะความอ่อนช้อยกับการใช้ลายเส้น นี่คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของงานวินเทจค่ะ ชิ้นนี้เปอร์เซ็นต์ทองมากถึง 75.1% และน้ำหนักทองอยู่ที่ 15.7 กรัมนะคะ เพชรประดับทั้งหมดนับได้ 130 เม็ดปริมาณเพชรตีกดไว้อยู่ที่ 4 กะรัตนะคะและในส่วนของทับทิมสยามเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทั้งหมด10เม็ดตรงนี้แกะชั่งเรียบร้อยแล้วน้ำหนักของทับทิมมากถึง11กะรัต60สตางค์ค่ะและสีพี่ๆจะสังเกตว่าเป็น character หรือเป็นสี signature ของเขาโดยตรงเลยนะคะไม่ใช่สีเหมือนพม่าไม่ใช่สีเหมือนของแอฟริกาสีของสยามจะมีสีแดงกล่ำติดสี shading ของม่วงหรือน้ำเงินอยู่ในเม็ดสีเราจะมองด้วยตาไม่เห็นค่ะแต่ว่าเวลาบนชิ้นงานเราจะเห็นว่าสีของเขาจะเป็นสีแดงกล่ำไม่เหมือนพม่าที่แดงอมชมพูหรือของแอฟริกาที่แดงแสดนะคะสัดส่วนความยาวตั้งแต่ช่วงบนจรดช่วงปลาย 6.5 เซนค่ะช่วงที่กว้างที่สุดมากถึง 5 เซนส่งต่อราคาที่มั่นใจว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะ 199,999 บาทในราคานี้ค่ะหนูไอรินทำใบรับรองพลอยให้1เล่มไม่ได้ทำเม็ดเดียวทำเป็นจิวเวลรี่ตรวจทุกเม็ดการันตีว่าสิ่งที่กำลังรีวิวให้ดูอยู่คือสยามเผาเก่าแน่ๆนะคะด้วยความที่ว่าเราก็เป็นนักเลงพลอยคนหนึ่งนะเราสนใจพลอยแล้วก็ศึกษามาตลอดชีวิตการทำงานสายแร่ชัดมากว่าจะเป็น fingerprint ตำหนิลายไทยพวกลายขนนกต่างๆครบสยาม 100% นะคะและล็อตนี้ไอรินได้มาหลายชิ้นแล้วและเหลือชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่เป็นงานวินเทจทุกชิ้นส่งทำใบ cer เป็นสยามหมดพี่ๆที่กำลังหาอยู่พอดีโปรดทราบไว้เลยนะคะว่าถ้าไปเจอข้างนอก 400,000 จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ชิ้นนี้เพราะไซส์เกินกะรัตหมดเลยปกติสยามไซส์เกินกะรัตก็ทราบดีว่าหายากต่อไปค่ะจะเป็น2รายการสุดท้ายแล้วนะคะซึ่งเป็นต่างหูทั้ง2ชิ้นเลยแล้วก็เป็นต่างหูที่มีสไตล์ที่สวยมากทั้ง2ชิ้นนี้นะคะมีลักษณะไม่เหมือนกับชิ้นแรกๆที่เราได้รีวิวกันเลยนะคะโดยชิ้นนี้จะเป็นงานออก chandelier ชิ้นนี้พี่ๆสามารถใส่ลำลองได้ด้วยนอกจากจะใส่กับผ้าไทยกับผ้าทอมือกับผ้าลูกไม้จะใส่ไปวัดไปวาใส่ออกงานใส่ในเทศกาลวาระสำคัญต่างๆแล้วตัวนี้ยังสามารถใช้เดินห้างใช้ chill out ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ภูเขาทะเลได้หมดนะคะงานสวยงามนะคะด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวตะขอเกี่ยวแล้วก็ห้อยมาก็จะฝังเพชร rose cut ในลักษณะฝังหุ้มมีตุ้งติ้งตั้งแต่ช่วงบนจับ ดอกไม้ตรงช่วงกลางห้อย3สายต่างหากนะคะเปอร์เซ็นต์ทองสูงมากอยู่ที่ 78.16% ค่ะส่วนตัวหนูไอรินชอบนะคะงานประเภทนี้เพราะว่ามันดูร่วมสมัยถึงแม้จะเป็นลักษณะงานวินเทจแต่ว่าสไตล์งานมันร่วมสมัยดีเพชรรวมมีด้วยกัน50เม็ดนะคะน้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ1กะรัต50สตางค์สัดส่วนความยาวค่ะตั้งแต่ช่วงบนจรดตรงปลายความยาว 5.2 เซนและช่วงกว้างจะอยู่ที่ 1.4 เซนนะคะตัวล็อกก็จะเป็นตะขอแบบนี้เลยตัวเกี่ยว สวยมากสวยทั้งช่อส่งต่อราคานะคะพิเศษที่สุดเลยอยู่ที่ 28,999 บาท สะใจเลยคู่นี้มีความคุ้มค่ามากๆ งานพวกนี้จะใช้ฝีมือแรงงานเพียวๆจะไม่ใช้เครื่องจักรเลยพี่ๆจะเห็นว่าการมัดหวายทองแต่ละข้อ การหมุดทองแต่ละช่วงนะคะ รายละเอียดเนี่ยมีมนต์ขลังมีเสน่ห์ที่สุดเลย ต่อไปค่ะเราจะมาดูกันชิ้นสุดท้ายแล้ว ซึ่งชิ้นนี้ก็เป็นอะไรที่ร่วมสมัยอีกเช่นกันนะเป็นงานวินเทจก็จริงลักษณะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการฝังการทำทองของช่างทองโบราณ ทุกอย่างเป็นงานวินเทจหมดแต่ด้วยดีไซน์ของเขาค่ะพี่ๆลองดูตรงนี้นะ มองเผินๆเหมือนปลาดาวไหมหรือมองเผินๆเหมือนรูปดาวไหมคะเห็นไหมคะว่างานประเภทนี้เราสามารถใส่ร่วมสมัยได้ แต่ว่าเดี๋ยวพอมองในกล้องโฟกัสใกล้ๆนะจะเห็นว่าโอ้ตัวนี้นี่เป็นกลิ่นอายงานวินเทจแท้เลย แต่ว่าแค่จัดทรงนะคะ body ของเขาออกมาในลักษณะร่วมสมัย น่ารักมาก ปิดจบด้วยวงนี้เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้อยู่ที่ 78.02% ค่ะ น้ำหนักทอง 6.42 กรัม เพชรประกอบทั้งหมด 44 เม็ดนะคะ น้ำหนักเพชรตีกดไว้อยู่ที่ประมาณ 1 กะรัต ตอนนี้ให้ดู side view จะเป็นลักษณะรูปแฉกดาวที่มีการชูต่ำเม็ดยอดและไล่ระดับลงไปเรื่อยๆ จะ slope ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ตัวล็อกก็เป็นตะขอเกี่ยวแบบนี้ ด้านหลัง วิบวับน่าดูเลยนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลัง สัดส่วนความยาว 3.5 เซนและกว้าง 2 เซนค่ะ จะสังเกตว่า 2 รายการหลังเนี่ย พี่ๆสามารถใส่กับชุดลำลองได้ด้วยนะคะ สวยงาม ในส่วนของปลายกลีบนะคะ ดอกไม้หรือดาว จะมองเป็นดอกไม้ก็ได้ มองเป็นดาวก็ได้ มองเป็นปลาดาวยังได้เลยเนี่ย ตรงช่วงปลายเห็นไหมคะ เขาใช้เทคนิคการบิดลายทอง และตรงขอบอีกเห็นไหม มีการทำเกลียวหมุดทองไว้ ทำให้งานชิ้นงานดูมีเสน่ห์ มีมนต์ขลังขึ้นไปอีกนะคะ ส่งต่อราคาชิ้นนี้อยู่ที่ 28,999 เท่านั้นเนาะ วันนี้ก็ครบถ้วนกันแล้วนะคะ ทั้งหมด 10 รายการ ใครชอบชิ้นไหนก็ตั้งรับให้ดีแล้วก็รีบส่งมานะคะ ว่าจะรับชิ้นไหน ถ้าพลาดก็คือหมดโอกาสแน่ๆนะคะไอรินการันตีอย่างหนึ่งว่างานพวกนี้นะคะ ไม่ได้หาดูได้ง่าย ต้องมีความเชี่ยวชาญและความชำนาญในการทำงานประเภทนี้โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเทคนิคการฝังการที่จะเดินเรื่องลายทองต่างๆอ่ะเป็นเรื่องยาก สมมุติว่าวันนี้พี่ซื้องานวินเทจมันก็คือของที่ย้อนยุคไปสัก 20 กว่าปีที่แล้ว เป็นต้นไปไม่เกิน 50 ปี แต่วันนี้ถ้าหากพี่ๆใช้งานเรโทรเราใช้ไปอีกสัก 3-40 ปีให้ข้างหน้ารุ่นลูกเราก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นของที่แม่เราให้มานะคะ วันนี้ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ เก็บให้ดีดูชิ้นงานว่าน่าอนุรักษ์ขนาดไหนงานพวกนี้มีลักษณะและสไตล์ความเป็นไทยสูงค่ะ เหมาะกับการที่จะสะสมเป็นเครื่องประดับเป็นคอลเลกชันอยู่ในตู้เซฟของพี่ๆแน่นอนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ